โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีไฟชาวฟีไฟชาวคอนด้าชาวพีบีชาวไวแบงค์ชาวลิสตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน ทุกท่านกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็อยู่ที่โคราชนะครับ เป็นบ้านของเพื่อนผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาทั้งหมด 4-5 วันใช่ไหมครับทุกคนก็คือช่วงก็คือพูดตรงๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือกินเหล้ากันมา 4-5 วัน แล้วมันแห้งแล้วมันเพลียมันเป็นนู่นเป็นนี่มันเหมือนเป็นจะตายเอานะครับ ทุกคนและ <laughs> ประเด็นอ่ะคือต้องบอกงี้ไว้ว่าก็คือ 4-5 วันที่แล้วอ่ะพอแบบเหล้าเข้าปากเนี่ยเราก็รับปากเพื่อนไงว่าเอ้ยเดี๋ยวกูลงไปหามึงวันศุกร์อะไรประมาณนี้ก็คือวันนี้เป็นวันศุกร์9 โมงวันศุกร์เลยนะครับและผมเนี่ยก็ถึงประมาณ6 โมงนะครับก็เข้าไปคุยกับเพื่อนแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมออกมาปุ๊บเนี่ยผมจะมาเอาของที่รถแต่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนดูนะครับว่าเวลาเพื่อนฟังนะทุกคนเวลามาลีไปหาผมอะทุกครั้งจัดของกินนู่นนี่นั่นอะไรให้หมด แต่ผมมาบอกเพื่อนตั้งแต่6 โมงแล้วว่าผมเนี่ยจะมาหานะรู้ไหมครับไม่มีอะไรให้ผมเลยผมโคตรเสียใจอะโอ้เวลาเขาไปผมดูแลครับทุกคนก็นี่ทุกคนก่อนที่จะไปหาตะดูสภาพดูนี่ ดูเห็นเลยนี่ไอ้จ๊อบแล้วเมื่อกี้มึงขี่ไปกันใช่ไหมหรือมึงขี่คันไหนไป
คันนี้คันนี้คันนี้
อ๋อคันนี้ดูดิดูมันจอดให้สภาพมันอะมีใยแมงมุมเนี่ยดูว่าไม่ทำอะไรเลยรถแบบดูโอ้โหคือแบบดูอะโอ้โหแบบดำหมดอะโอ้ย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอซื้อมันคันนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปดูแลเองนะครับทุกคนถ้ามันไม่ขายเดี๋ยวผมขอซื้อคันนี้เลยแล้วกันเนี่ยคุ้มผ้าเหมือนเท่เนี่ย มาแตงเนี่ย รู้ไหมแลมโบมันทำกับผมยังไงตอนที่ไม่ได้ถ่ายคลิปอะมันยืนข้างหน้ากระบะเลยถ่ายไปจ๊อบดู
ใช่
วันตอนมันเมาอะจริงๆมันจะเยี่ยวใส่ด้วยแต่อันนี้มันไม่อยู่
หน้าฝาโปร่ง
เท่ไหมทุกคน โอเคพอละเอาคืนแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปดูตะคือเอาตรงไหมผมมาหาเพื่อนผมอะผมก็อยากคุยกับเพื่อนทุกคนเขาดูนะมันไม่สนใจผมเลยดูนะมันทำอะไรอยู่ดู แล้วผมบอกเลยนะรู้ไหมทำไมมันถึงให้ผมมาหาวันนี้เมียไม่อยู่ มันบอกว่าวันนี้เมียมันจะไปทำบุญมันก็เลยเปิดบ้านอะไรพร้อม PR พร้อมอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับทุกคนอันนี้คือเฮ้ย นั่งแก้หมาก่อนเฮ้ยเขาที อย่ากัดกูล่ะสวยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห เพื่อนทำไรอ่ะ เพื่อนทำไรอ่ะ
ลอง
มึงลุกดิโอ้ยเพื่อนกูแม่งปั่นร้อนว่ะปั่นร้อนว่ะ เพื่อนกูมาหามีอะไรกินไหม อันนี้ยังไงเงียบเบียร์หรือน้ำท่อมเนี่ย
น้ำเปล่าครับ
โอ้น้ำอ้อย เอาไว้ก่อนบวกไหมทำไม
โดน
โดนเท่าไหร่
300,000
โอ้โห
ก็เล่นแล้ว
อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทุกคนนะ
อันนี้เดโมทดลองเล่น
อ๋อเดโมเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย ของใครเนี่ย
ก็ที่ฟังของสลันไงก็เลยแบบนี้เอามาดูดบ้องคือโจไง
มันมีน้ำด้วยนะเพื่อน
ละอองเป็นละออง
อ๋อ
ไม่เคยรู้หรอ
เหม็น
เคยเล่นไหมเนี่ย
ไม่มีใครเคยหรอกโอ้โหอันนี้ demo เนี่ยดูตามไม่หยุดเลย
เพื่อนจะกินอะไรเดี๋ยวทำให้
มันมีเอ้ยทำไมบ้านนี้มันมีแต่สิ่งผิดกฎหมายวะเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้กุญแจรถฟอร์ดมัสแตงอุ้ยขอดูในบัญชีหน่อย
เฮ้ยไม่เอาเพื่อน เดี๋ยวเห็นนะเดี๋ยวเห็น
เงินออกไปไหนเนี่ยเงินออกไปไหนเนี่ย2 ล้านเนี่ย
เอามาลงคลิป
เดี๋ยว ขอดูชื่อหน่อยดิเฮียแบงค์อะไร
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวกูถามเนี่ยอันนี้มาทำไมเดี๋ยวอันนี้เอ้ย demo เฮียอะไรหันไม่หยุดเลยเนี่ยฮะ
ดูเฉยๆครับไม่ได้เล่นเองก่อนมาเล่นให้แล้วว่าเราดูเฉยๆไม่ได้เล่นได้ดูก็ยังดีไงแล้วเพื่อนอยากกินอะไรล่ะ
เนี่ยอยากกินอันนี้มีไหม
โอ้โหเยอะได้ฟรี3
เอาก็ลุ้นให้เสร็จเลยลุ้นให้เสร็จเลยเอาสิเพื่อนเนี่ยเพื่อนมาเนี่ย กูกระทืบไปหลุยก่อน แม่จ๋าตัวเอง
ว่า
ดูลูกสิลูกเล่นเกมเนี่ยทำยังไง
อีดอกกูบอกให้มึงไปนอน
ไปนอนเอ้ยไปนอน
แป๊บนึง
ไปนอน
เอ้ย
อันนี้กูแม่มึงนะเนี่ย
สวนนะ
มึงเอ้ยกูพ่อไอ้นี่แม่
อะไร
รักใครมากกว่ากัน
เออ เล่นแหละ
สักที
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยตัวเองทำลูกทำไมเนี่ย
โอ้
ทำลูกทำไม ฮะอย่าทำลูก
เลิกเล่นปิดคอมไปแล้วไปเดี๋ยวจะเปิดเรียนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไม่จะเล่น
ไปพ่อปิดเลยนะ
เอ้ยอยา
แม่
แม่ปิดเลยนะ
อีไอ้ยาปิด
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ปิดอะไรตัวเองลูกเรามันเลว ลูกเรามันจะไปชกต่อยคนอื่นไหมเนี่ยเล่น
อย่าปิดเลย
GTA อ่ะ
แต่พ่อมาแป๊บเดียวเหงื่อซกนะพ่อไปทำอะไรมา
อ๋อ คิดเอานะครับ
ชูทางใจหรอ
ไม่ฟังแอร์ไม่มีการเปิดเปลืองไฟ
โอ้โห
ดูแอร์ไม่เปิดตั้งแต่ผมมาถูกไหมถูกไหมเพื่อน
ถูกครับ
แล้วถ้ามันไม่เปิดให้กูนั่งรอดๆอ่ะนั่งรอด
เพื่อนเอ้ากูจะเปิดแล้วเพื่อนบอกว่าหนาวตอนมาแรกๆบอกหนาว ผิดอะไรก็เลยปิดแอร์ให้
อ๋อโอเค
อ๋อจะเอาดี
ไม่ได้เจ้าดีแต่ว่าทำไมไม่ยอมเปิด
เราจะเปิดให้ก็ได้เดี๋ยวจะ
แล้วมีอะไรกินน่ะหิวอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยกินมาม่าเนี่ยดูอ่ะผมกินเนี่ยดูดิผมกินมาม่าไปป่องนึงอ่ะแต่เวลาเพื่อนไปหานะเว้ยหูยกุ้งหอยปูปลาหลัก
เดี๋ยวดูให้
3-4 หมื่นทำไมฟังนะทุกคนผมมาบอกตาไปไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วถูกไหมว่าผมจะมาแต่ทำไมเพื่อนแบบไม่หาอะไรไว้ให้ผมกินหน่อยอ่ะ
มาตอนไหนมาตี 5และที่
ไม่ทำไมไม่เตรียมพร้อมล่ะเพื่อนแต่คิงเตรียมพร้อมให้เพื่อน
กูถามแล้วว่ามึงจะกินอะไรไหมหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาดาบหน้า
อ่ะโอเคก็แสดงว่าไม่มีใจให้กันเข้าใจแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวกูทำข้าวให้กิน
มีอะไรกิน
มีแต่ไข่เจียวเอาไว้ละ
ได้ไข่เจียวผมอยากกิน
ฝีมือกูไม่เคยทำให้ใครกินมาก่อนเลยนะเว้ย
อ่ะ กูเห็นมึงทำทุกคลิป
เอานี่เดี๋ยวกูทำให้กินกินไหม
กิน
ไม่มีแกล้ง
โอเคกูไปกินด้วยกูไปทำด้วยไง
ได้
โอเคมีไข่ไหม
มี
ไม่บูมีไหม
ไม่มี
โอเคพูดไปสวยๆแล้ว ต้องให้คนไปซื้อใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะให้ตาเนี่ยเจียวไข่ให้ผมกินนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ฮาไปซื้อก่อน
แม่วิ่งมา400กว่าโลกินไข่เจียว
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้คือต้องบอกอย่างนี้นะว่าจริงๆอ่ะไอเนี่ยผมรอไอ้ตาเนี่ยเปิดเตาแก๊สบ้านอ่ะคือตาเป็นคนที่บอกว่าทำอาหารตลอดแต่เนี่ยไม่ได้ทำเลย
ไม่ทุกทีกูไม่เคยทำกูนั่งอยู่งั้นกูให้แต่เมียทำ
อ๋อคือเพื่อนมาปุ๊บ
อันนี้ทำเองเลยทำให้เพื่อนเลย แต่ว่านี่ไปซื้อของดีให้เลยข้าวที่อยู่ในบ้านที่หุงอยู่อ่ะมันค้างคืนไงกูเลยซื้อแบบสำเร็จรูปให้มึงเลย
แล้ววันนี้ อ๋อ
ของเซเว่นเลย
ฮะเป็นคนซื้อคิงเป็นคนสั่ง
หลอกเด็กนิดหน่อย นี่นะครับ
เฮ้ยแล้วเงินที่เอามาจากกินอย่างเงี้ยเอามาจากไหนเหรอครับ
ที่นั่งเล่นด้วยกัน
เอาใช่ โอ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำเองอย่าเฮ้ย
โอเคจะเมีย
โอ้ยอย่าทำเปื้อนมือหมดเลย
ขอโทษครับขอโทษครับจับอีจับไม่ได้เลย
ใช่เดี๋ยวทำเอง
มันเปื้อนมืออ๋อแล้ววันนี้เมนูอะไรเนี่ยครับไข่แล้วมีพวกหมูส้มหมูสับอะไรให้ผมกินไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะดิ
คือมีแต่ไข่
ใช่
โอเคน้ำมันตาอะไรเนี่ยโปรโมทรีวิวนะรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยน้ำมันตาอะไรเนี่ย
ทับทิมเทพ
ไม่ใช่นั้น
เอาหรอ
อ๋ออันนี้คือใช้ประจำเลยไหมครับ
เอาทับทิม ใช่ครับ
พี่มาลีโอ้โห
แต่ว่าเพื่อนน่ะ
กินแล้วจะฉลาดเหมือนพี่
ใช่ ใส่นิดเดียวพอนะมาดูดิ อันนี้ผมจะหยอดใส่แค่นิดเดียวนะ
โอเคแล้วมีอะไรอีก
หลังจากนั้นเราจะมาเจียวไข่ให้เพื่อน
โอ้โหคือคนดูเนี่ยสามารถไปทำตามกันได้ถูกไหม
ใช่
เพราะว่าช่วงไหนไม่คือคนดูผมมั่นใจเลยว่าทำเมนูอะไรพวกนี้ไม่เป็นต้องดูผมว่าผมมั่นใจเลยอันนี้ดูนะครับอันนี้เป็น
ว่ามีเด็กอ่ะ
เมนูยาก
ว่าคอมเมนต์เป็นพันนะที่บอกว่าไอ้เหี้ยเวลาไอ้ตาไปหาคิงพัทยาเลี้ยงอย่างดีไม่ใช่นะครับคือผมจะบอกไว้ก่อนตอนเช้าเอาเพื่อนมาถึงตี
ตอนแหลไป
5ประมาณตี 4กับตี 5ถูกไหมครับทุกคนฟังผมก่อนนะตี 4กับตี 5อะไรเพื่อนอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อจะกินจับให้ ตามพวกทำอะไรเนี่ย แล้วเราตอบไหมเพื่อนมาถึงไหน
พอมาถึงตี 4ตี 5นะครับคนดูฟังก่อนนะผมถามว่าคิง
ครับ
กินอะไรไหมเพื่อน
กิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาดาบหน้าเอาเพื่อน
น้ำใจคน
มันไม่มีอะไรเปิดแต่ว่ากูจะไปซื้อให้ในเมือง
แล้วตอนนี้นอนหรือยัง
ยัง
ตอนนี้
รอใคร
พอเรากูมาถึงนะโอเครอกูก็ได้งั้นเดี๋ยวกูหิว
โอเค เฮ้ย อีเหี้ย
มึงปิดแก๊สก่อนดี
ไฟแรงนะเนี่ยเราไม่ควรใช้ไฟแรง
อันนี้คือครัวผัวเมียเนาะ
ใช่ครับผม
ใครเป็นผัวใครเป็นเมีย
ผมเป็นเมีย
ไม่
กูใช้ยากว่ะให้กูไม่ทำแล้วว่ะ
วางไว้ดิวางอย่างนี้มันจะโต
มันไม่ตกหรอกตกจะแดกไม่คำเดียวเลยเนี่ย
กินก่อนตาเอ้ยชีวิตกูบอกให้ซื้อเตาแก๊สเตาแก๊ส
นี่มันหรูไงเพื่อนบอกว่าอะไรอะไรแพงสุดเท่ากับดีสุด
ถูกต้อง
โอ้ยเฮียไม่ต้องแดกทำเอง เนี่ยเพื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไอ้ตา เล่นอะไรกันเนี่ยตามมันได้ไหมเนี่ย
กูก็ทำไม่เป็นว่ะ
เอาปิดแก๊สก่อน
ว่าซื้อกินง่าย
เตานี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยรุ่นอะไรเนี่ยจะได้ไม่ซื้อต่อ
25,000มันต้องมีทุกบ้านอยู่นะเนี่ย
ไอ้นี่อะไรอ่ะโอเค
หลังจากนั้นเราจะมา
เจียวไข่ครับ ดูพี่มาลีตอกไข่หน่อยผมว่ามั่นใจเลยคนดูทำไม่เป็นหรอกต้องสอนวิธีตอกไข่ด้วย
ไข่เนี่ยสกัดมาอย่างนี้จาก CP เอากี่ฟองเพื่อน
เอา2 ฟองพอเพื่อน
ไข่เจียวไข่ดาว
ไข่เจียวครับแหมจะเอาไข่ดาวมักง่ายเนาะทำให้เพื่อนกินหนูเอาไอ้คลิปเสร็จก่อนนะไข่ดาวไม่ต้องปรุงเงี้ยเลยเลยล่ะ พอแล้วเพื่อนพอแล้ว
มีโปรตีน
โอเค
4 ฟองพอ
ตั๊กกูได้กินอะไรไม่ไหม้วะ
ไม่เหมือนกันวะ
เอ้ย ตาเอ้ยวางไว้แค่เนี้ย
นี่หลังจากนั้นเราจะมาใส่ซอสด้วย
ใส่ซอสยังไงบ้างครับไหนปรุงยังไงบ้างครับสูตรโคราชเขากินกันยังไงอ่ะ ไม่ใช่นั้นนะ โอเคแล้วไม่เจียวสักทีนะ
เลยหิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ดูอ่ะไม่มีอะไรสักอย่างชงช้อน
มี
โอ้ยน้ำไอปลาร้านี้อร่อยมีติดบ้านไปตลอดเลยนะครับเนี่ยน้ำปลาไม้พี่ลมพร ใช่ไหม
ใช่ครับผม
จ้าทำไมไม่เจียวก่อนล่ะ
นี่ก็จะเจียวให้เพื่อนนี่ไงใจเย็น นี่
ใส่แค่นี้นะ
ใส่แค่นี้แหละอร่อยแล้ว
A few moments later.
ทอดเลยเพื่อนเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มาดูจะเอาแบบ
มีเดียมแร
อุ้ย
ทำเป็นไหม
เป็น
โอเค
มาดู
ตะมาดูคนดูก็ทำไม่เป็นม่องมากแบบไข่เนี่ยไอ้เหี้ย
เราจะใส่ประมาณนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะเพิ่มไฟแรง เฮ้ย เยี่ย นี่ใส่ประมาณนี้
จริงๆก็ใส่ไปก็หมดแล้วโอเค
เททิ้ง
โอเคดีมากเพื่อนแล้วเพื่อนกินกับคิงด้วยไหม
โอ้โหเอาเลยครับ
โอ้โห ตาเอ้ยชีวิตกูบอกให้ซื้อเตาเนี่ยมีไหมเนี่ยอย่างเงี้ยมีไหมเนี่ย
แบตหมด
อ๋อ
แก๊สหมด
โอเค
อ่ะจานไหนสุกละ
แค่เนี้ย
ใช่
เอาเพื่อนอยาก
ไม่อยากกินมีน้ำเลย
ยังไงก็ได้กูกินได้หมด
เนี่ยเป็นยางมะตูมอ่ะคนดูมาดูมันเป็นยางมะตูมจริงไหมเนี่ย
ชีวิต
ตอนนั้นเพื่อนกูก็ทำไม่เป็นว่ะ
โอ้โห ดูว่า
แดกได้กันแดก
ตาโอ้กูบอกให้ใส่แค่ฟองสุดยอด
เฮ้ยอันนี้มันไหม้หรือเปล่าวะเพื่อน
ไม่เพื่อน
นวดแต่ผัดกะเพราอีก
กูไม่กินแล้วได้ไหม
เฮ้ยอ้าว
เอาโอเคกินก็กินโอเค ไหนๆก็ไหนแล้วพอซะแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละเพื่อน
เฮ้ยมันจะคาว
โอเค
สุกละ
เอาอย่างนี้ด้วยทำแบบเหมือนที่มึงเคยทำให้กูดูอ่ะ เย้ ทำได้ไงครับเนี่ยเย้เย้เย้โอ้โคตรน่ากิน บอกเลยนะครับผมไม่เคยกินเมนูแบบนี้มาก่อนเลย
อันนี้เสร็จแล้วเพื่อน
โอ้
ช้อนอันเนี้ยมันใช้ไปแล้วเราจะไม่ใช้
เพื่อนกินกับคิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
มีน้ำปงน้ำปลาไหมเพื่อนกินว่ามันจะจืดแล้วนี่โอ้โห คนดูเขารอดูเราอยู่อันนี้ล้านวิวแน่นอน น้ำปลาครับน้ำปลา โอเค น้ำปลาพิบรบไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ใช่ไหมครับพวกแบบมิกอะไรนะแม็กกี้อะไรอย่างเงี้ย
มี ไม่พี่ไม่
เอาอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้ครับ
เรื่องมากนี่ดูผมทำให้เพื่อนดูเวลาเคลียร์ตรงนี้ออกให้หน่อยอันเนี้ยผมเต็มใจทำฟังก่อนนะผมเต็มใจทำให้เพื่อนนะมาดู
กินอะไรวะน้ำปลาหรือปากเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องหัวใจเลย
โอเคแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ยเขามันจะร้อนอยู่เลย
ไม่ไหมวะ ทำไงวะเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปกินก่อนนะครับ
มากินให้มันมารีวิวดิอร่อยไหมนะ
กินตรงนี้แหละมาขอช้อนเอาป้อนหน่อยป้อนแบบ feel แฟนอ่ะเพื่อนกินก่อนเลยไม่ต้องเป่าหรอกกินเพื่อนกินเลย อย่าเป่าเลย ไม่เอาเพื่อนกินก่อนเลยมันร้อน
ไหนไม่เห็นร้อนเลย
ร้อนปะ
ไม่ร้อนแต่เค็มแล้วเว้ยไอ้ตรงเนี้ยกูใส่น้ำปลาไปดู อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ยบึ้มบัมทำเบ้โชว์หน่อยดิ
เอาจริงนะตอนเนี้ยอะไรก็อร่อยหมดเพราะกูไม่กินอะไรเลย
โอ้โห
เพราะกูมองมากินที่บ้านเพื่อน กูออกมาตั้งแต่เที่ยงคืนนี่เที่ยงวันเพิ่งได้กิน
ไม่กู นั่นจะเอาหน้าเพื่ออะไรอ่ะ
ทุบพูดความจริงกินมาม่าไปกระป๋องหนึ่ง
น้องๆครับฟังก่อนนะครับผมถามแล้วว่าจะเอาอะไรไหมเพราะว่าเซเว่นก็เปิดถูกไหมเพื่อนบอกว่าไม่เอา ถูกไหม
ถูก
แล้วเพื่อนบอกว่าอยากกินฝีมือเพื่อน
ใช่
แล้วจะเอาหน้าทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอาหน้าพูดความจริง โอเคนะครับผมก็
กินให้หมดดีอีกสัก 2-3 คำดิไม่ให้เอาทิ้งนะ
ไม่ก็มันก็อร่อยดีแหละ
เอาต่อเดี๋ยว เค็มไหมเพื่อน
เอาจริงอ่ะกินข้าวเปล่าอร่อยกว่า โอเคนะครับผมปิดคลิป
อันนี้คือมาตั้งไกล พัทยา400 กว่าโล
ได้
มากินไข่เจียว
ถูกต้อง
แต่ที่จริงอยากกินอะไร
ไม่ใจกูอยากเจอมึง
อ๋อผมว่าเพื่อน
อ่ะเราเลย อ่ะ
กูบอกให้มึงร้องไงสัส กูบอกให้มึงร้อง
โอ้ย โอเคนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปเปิดบ้านกับ
เมียนอนนะ ฮะเมียนอน ไม่ได้มันไม่รู้เรื่องหรอก
ก็วันนี้คือผมจะไปเปิดบ้านกับตาต่อนะครับ
อันนี้แบบจริงๆนะบอกคนดูเลยนะ ถ้าคลิปออกไปแล้วล่ะ อะไรล่ะถ้ามึงพูดถ้าเราพูดในคลิปไปแล้วโอ้แล้วมันมาดูอ่ะ
ช่างเขาเถอะอันนี้เดี๋ยวกูรับจบเอง
โอเค
กูเรียกพยามา20 คนคนละ10เป็นแบบอย่างนี้เลยเอาเป็นมาเฟีย
อะไรนี่ ถ่ายให้เด็กดูได้ไหม
ได้ถ่ายเด็กดูเดี๋ยวกูจ้างมาถ่ายเด็กดูเลยแล้วปาร์ตี้นี้ก็คือปาร์ตี้หาโควิด
โอ้โห
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ
ไหว้สวยรวยกระเช้าครับ